ขอขอบคุณเพจผู้แปลเคล็ดวิชาวันสิ้นโลกให้เสียงภาษาไทยโดยอีพากย์ อ่าครับมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปหาที่คุยตามลำพังดีกว่านะครับไม่ต้องหรอกพวกเรามาเพื่อลาเฉยๆบ่ายวันนี้อาจารย์และนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันแลกเปลี่ยนจะกลับไปยังมหาวิทยาลัยของตนเอง ผ่านวงจรวาร์ปของมหาวิทยาลัยชิงกิงถ้ามีเวลาหวังว่าเธอจะพาเสี่ยวหยุนไปที่มณฑลเทียนหลานด้วย ทั้งเธอและเสี่ยวหยุนเป็นลูกหลานของตระกูลโจตระกูลโจจะต้องทุ่มเทฝึกฝนอย่างเต็มที่แน่นอน ครับ อีกครึ่งปีหลังจากที่เสี่ยวหยุนเรียนจบผมจะพาเธอไปขอให้พวกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ หืม ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองเมื่อกี้ ฉันคิดเองหรือเปล่านะ พี่อี้พวกเราจะไปซื้อของฝากในเมืองพี่ไปด้วยกันไหมเออฉันไม่ไปอะ หรือว่าบาดแผลก่อนหน้านี้ยังไม่หายดีเลยทำให้รู้สึกตึงเครียดเกินไปนะมนุษย์ปล่อยข้าออกไป ความรู้สึกอีกแล้ว แกทำสัญญากับฉันแล้วจะดิ้นรนไปทำไมกัน
น้อยตลกสิ้นดีแกรู้ไหมว่าข้าอายุเป็นพันปีแล้วนะ จะให้ข้าเชื่อฟังไอเด็กเมื่อวานซืนอย่างแกฝันไปเถอะถ้าไม่ใช่เพราะแกใช้เวทมนต์แปลกๆในตอนท้ายแกไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของข้าได้หรอกนะ
ในดันเจี้ยนลับแกทำร้ายคนไปตั้งหกสิบสามคนตายไปสิบสมาคมผู้เชี่ยวชาญเสี่ยหยานต้องทุ่มเงินมหาศาลเพื่อชุบชีวิตนักเรียนรักษาและซ่อมแซมดันเจี้ยนลับถ้าพวกเขารู้ว่าตัวตนต้นเหตุยังไม่ตายแกคิดว่าจุดจบของแกจะเป็นยังไงกัน
เฮ้กล้าขู่ข้าเหรอแกมีปัญญาแค่นี้เลยนะ
ว่ากันว่านักเวทระดับสามของสมาคมสามารถเรียนรู้ทักษะลบวิญญาณซึ่งสามารถลบสติปัญญาของสัตว์อสูรระดับสูงทำให้มันเชื่องได้นะจะบอกให้ ดูเหมือนว่าแกจะไม่กลัวตายงั้นคงไม่กลัวที่จะกลายเป็นหุ่นเชิดที่ไม่มีความคิดเพราะถึงจะตายไปฉันว่ากระดูกเลือดและหนังของแกคงขายได้ราคาดีเป็นแน่
ถ้าโถเอ้ย
การต่อสู้กับฉันทำให้แกบาดเจ็บสาหัสฉันไม่สะดวกที่จะพาแกไปหานักบวชหรอกนะ แต่แกก็ต้องการพลังงานเสริมสินะ หิน teleport ระดับ S ความสามารถหลังจากเปิดใช้งานสามารถ teleport ไปยังทิศทางที่กำหนดได้ไกลสิบกิโลเมตรสามารถใช้งานได้ทั้งหมดสามครั้งความสามารถที่สอง สร้างขึ้นจากแร่หายากในรอยแยกมิติเป็นอาหารหลักของอสูรสุญญากาศสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตและพลังงานและลบสถานะผิดปกติทั้งหมดได้หนึ่งปี
เออ
ความสามารถของแกมีประโยชน์กับฉันมากในเวลาหนึ่งปีช่วยฉันอย่างเต็มที่หลังจากหนึ่งปีฉันจะยกเลิกสัญญาและคืนอิสรภาพให้กับแก
ข้าจะเชื่อแกได้ยังไง
แกไม่มีทางเลือกจะเชื่อหรือจะตายพูดมา สัตว์คู่หูของแกอืม ฉันคืนให้
อุ้ย ว้าว เดี๋ยวก่อนมีเรื่องที่แกอาจจะอยากรู้เสี่ยวเตี่ยบอกฉันว่าคนที่จับมันไปตอนแรกไม่ใช่มนุษย์จริงๆ
อ๋อ
เพลิงดาบคลั่งตัวดาบประดับด้วยคริสตัลธาตุไฟเมื่อเคลื่อนไหวจะมีเอฟเฟกต์เปลวไฟฟัน monster เหมือนหั่นผักเพียง เก้าร้อยเก้าสิบแปด
คุณลูกค้าครับอย่าลังเลเลยมื้อนี้เฮ้าลดราคาพิเศษซื้อสุดเกาะหนึ่งสุดแถมกรรไกรตัดเล็บฟรีเอาบอคุ้มเด้เนี่ย
คุณหนูกิ๊บที่ผมชิ้นนี้ประดับด้วยคริสตัลน้ำแข็งไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมบุคลิกยังมีผลป้องกันด้วยนะคะส่วนอัญมณีอีกชิ้นบรรจุ พลังเวทของนักเวทธาตุไม้สามารถเอาเร่งการฟื้นฟูบาดแผลได้ เหมาะสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่สวยและแข็งแกร่งอย่างคุณมากค่ะ
อันนี้เหมาะกับเธอมากกว่านะเสี่ยวหลาน
พี่พี่โจอี้เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่ไม่ได้บอกว่าจะไม่มาไม่ใช่หรอคะ
เออพอดีว่าธุระพี่เสร็จแล้วก็เลยแวะมาดูและซื้อของฝากกลับไปนิดหน่อยนะ
อ๋อเหรอหนุ่มหล่อสาวสวยภาพนี้ช่างดูดีจริงๆเห็นแล้วฟินจังเลยอ่ะ
แหมคุณหนูเจียง ฮะ
หืม
ไม่คิดว่าจะได้พบคุณที่นี่จะเป็นวาสนาจริงๆนะ
อ๋อว่าแต่นายเป็นใครอ่ะ
เอ้ย คุณหนูเจียงคงจะลืมไปแล้วฉันคือหวังเฮา หลานชายของหวังป้าเทียนทายาทรุ่นที่สามของตระกูลหวังแห่งเรือนจำสายฟ้าเป็นอัจฉริยะสายฟ้าอันดับสองของตระกูลหวังรุ่นใหม่ในปีนี้
ฮะเพิ่งเคยเห็นคนพูดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะแถมยังเป็นอัจฉริยะอันดับสอง <laughs> ช่างน่าขันเสียจริง
หนึ่งปีก่อนในวันเกิดของคุณหนูเจียงฉันเคยส่งของขวัญดาบน้ำแข็งไปนะ
ตระกูลหวังอีกแล้วตามหลอกหลอนไม่เลิก
ระหว่างทางมาฉันเห็นว่ามีอาหารอยู่ทางนั้นเราไปเดินเล่นที่นั่นกันเถอะ
อืม
เอ่อโทษทีนะพอดีพวกเรามีธุระขอตัวไปก่อนแล้วนะปล่อยนะ บังอาจแค่คนชั้นต่ำกล้าได้ยังไงมาแต่ต้องไข่มุกแห่งตระกูลเจียงนี่โอ้เสียงเปลี่ยนแล้วคุกเข่าลงซะเออฉันเสียงเปลี่ยนแล้วเนี่ยการตัวประกอบเหรอเอ้ยบ้าเอ้ย ที่แท้ก็เป็นแค่ประเด็นที่เอาแต่หลบอยู่ในกระดองเต่านี่เอง อาชีพประดินเลเวลยี่สิบสาม
แกแค่คนชั้นต่ำ
นี่เลเวลต่ำอาชีพก็ไร้ประโยชน์เอาชนะมันง่ายนิดเดียวเฮ้ย
แก
ฉันจะเล่นกับนายสักหน่อยก็ได้นะสามกระบวนท่าถ้านายสามารถแตะชายเสื้อของฉันได้ฉันจะขอโทษนาย แต่ถ้าไม่ นายก็คุกเข่าขอโทษฉันซะ บอกไว้ก่อนนะถ้าทำของเสียหายนายก็ต้องชดใช้เองนะจะบอกให้
วิมีเรื่องสนุกให้ดูแล้วสิเด็กสมัยนี้ใจร้อนจริงๆแค่เดินเล่นก็ยังหาเรื่องกันได้โอ้ โอ้มองหน้าหาเรื่องกันประมาณนี้นะโอ้ผมก็เคยโดนนะ
ไอ้กระจอกที่ไหนกล้ามาท้าทายฉัน อยากตายนักก็จัดให้พายุสายฟ้าคลั่งนี่โอ้
ไม่รู้จักประมาณตนจริงๆแม้แต่การป้องกันของเขาก็ยังทำลายไม่ได้ <coughs> กระดองเต่าแข็งก็จริงสงสัยจะอัพแต้มทั้งหมดไปที่พลังป้องกันสิท่า <laughs> เฮ้ยบ้าเอ้ยไม่คิดว่าการป้องกันของไอ้หมอนี่จะแข็งแกร่งขนาดนี้ แต่เมื่อกี้ก็แค่ของวางเท่านั้นท่านี้เงาเสือดาวสายฟ้าคือทางมาจากของฉันนะฮะไอ้ชนชั้นต่ำถ้าจะทำให้แกรู้ว่าจุดจบของการล่วงเกิน หวังเห้าอย่างฉันจะเป็นยังไง
เงาเสือดาวสายฟ้า อืม ใช้ชิ้นไหนดีนะ สายแสงศักดิ์สิทธิ์ดาราโรยร่วงสายแสงศักดิ์สิทธิ์กางเขนไทยบาทเลือกไม่ถูกก็จับไปเลยสองอันดีกว่า
โอ้ เปลี่ยนไปได้ยังไงกันวะเนี่ยไอหมอนี่มันเป็นใครกันแน่โอ้โห
เออ ยังเหลืออีกหนึ่งกระบวนท่า ลงมือมาสิ
อ้าย
น่าเบื่อจริงๆเอ้ยเป็นไปไม่ได้ที่ฉันไม่เคยเห็นคนคนนี้ในบรรดาอัจฉริยะของตระกูลต่างๆเลย ทำไมกันนะก็แค่นักรบศักดิ์สิทธิ์ไร้ค่าความสามารถไม่มีทางเหนือกว่าฉันได้รักนี่